สวัสดีครับคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัววันนี้พิเศษนะครับ เรามีแขกรับเชิญมาเป็นผู้ช่วยผมด้วย ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยในเทปแรกนะครับที่เปิดตัวผมเนี่ย เธอคนนี้เป็นคนแนะนำผม แต่วันนี้ผมจะแนะนำเธอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
นุ่นค่ะ
แล้วเป็นใครมาจากไหนเอ่ย
ก็เป็นใครก็อยากเข้าครัวค่ะวันนี้
อ๋ออยากเข้าครัวนะครับ ใช่แล้วใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้คึกครื้นมาก เพราะว่าปกติอยู่คนเดียวตลอดเหงามากเลย วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ และเมนูที่ ผมจะให้ผู้ช่วยของผมคนนี้นะครับ ช่วยก็คือพิซซ่า วันนี้เราจะทำพิซซ่ากันยาวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่แป้งนะครับ เทปนี้จะเป็นการทำแป้ง วันนี้คุณนุ้ยจะช่วยผมนวดแป้งใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วค่ะเตรียมแรงมาแล้ว
แน่ใจนะ <laughs> โอเคครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับคุณผู้ชม ดูทุกคนลุ้น <laughs> โอเคครับ อย่างแรกนะครับอ่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ จริงๆแป้งพิซซ่าเนี่ยไม่ยากเลย ส่วนผสมแค่นี้เอง มีอะไรบ้าง อย่างแรกเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ปริมาณที่ผมใช้เนี่ยในสูตรนี้คือหนึ่งคัพครึ่งนะครับ ก็จะใช้คัพตวงนะครับ หนึ่งหนึ่งครึ่งนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันมะกอก อันนี้เราโชว์เยอะนิดนึง แต่ที่ใช้จริงเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ต่อมาด้วยน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่น อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าแป้งนี้มันจะมียีสต์ด้วย เดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไป น้ำอุ่นผมใช้ สองส่วนสามคัพนะครับ ปริมาณมันจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้สเปคสำคัญนะครับ เราเราต้องเป๊ะนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันมันจะมันจะไม่อร่อยนะครับ ยีสต์จะไม่โตต่อมาเป็นเกลือ อันนี้เกลือก็จะช่วยช่วยในในในความกลมกล่อมของแป้ง แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้แป้งขึ้นฟูได้นิดนึงด้วย ที่สำคัญที่สุดต่อมาคือยีสต์ ยีสต์ที่ผมใช้นะครับคุณผู้ชม อันนี้มันเป็น ยีสต์แบบ instant คือแบบ แบบแห้งไม่ใช่แบบสด ดังนั้นอันที่ผม ใช้เนี่ยผมจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชาประมาณใช้เรียกว่าไงอ่ะไม่ไม่ต้องพูนเท่าไหร่ประมาณหนึ่งช้อนชาเป๊ะๆนะครับ แล้ว ผมแนะนำถ้าเกิดจะใช้นะครับผมผมไม่บอกชื่อยี่ห้อ แต่ผมบอกว่ามันเป็นสีน้ำตาลนะครับผมลองไปเลือกดูแล้วกัน <laughs> สงสัยถามได้ในอีเมลนะครับผมโอเคครับ มาดูวิธีทำกันเลย โอเค ผู้ช่วยผมใจร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มอย่างแรกเลย เอาแป้งที่เราเตรียมไว้ครับ
ทำไมคะ
อันนี้ผมผมตวงเอาไว้แล้ว เราจะมาซีฟแป้งคือร่อนกรองมันก่อนลงไปเลยครับอ่า
ใส่ได้เลย
ลงไปเลย
โอเค
อ่า
มาไงต่อคะ
แล้วก็เคาะมันอ่ะเดี๋ยวผมเคาะให้ เคาะเคาะเคาะลงไปครับ อย่างนี้ คือสาเหตุคุณนุ่นรู้ไหมว่าทำไมโอ้ยเหนื่อย <laughs> คุณนุ่นรู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเอ่อร่อนมันด้วย อืม
ให้แป้งละเอียดค่ะ
อ่าใช่ อันนั้นอันนั้นคือเหตุผลเบื้องต้น แต่แต่ความเป็นจริงที่ซับซ้อนกว่านั้นก็คือ ในเมื่อเราร่อนมันแล้วเนี่ย นอกจากที่มันจะละเอียดแล้วเนี่ย ฝุ่นละอองออกไปแล้วเนี่ย ส่วนความเนียนของแป้งเนี่ย จะทำให้เอ่อ texture ของของ แป้งหรืออะไรก็ตามที่เราจะทำเนี่ยหมายถึงในส่วนที่เราอบแล้วเนี่ยมันมันจะเนียนแล้วก็ให้ให้รสสัมผัสที่ดีกว่าด้วยนะครับมันมันก็คือการเอาใจใส่ด้วยครับอาหารที่ดีก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้อ่าตอนนี้ผมซีฟแล้วต่อไปให้คุณนุ่นลงเกลือรอบๆเลย
ค่ะ อืม รอบอะคะเอาเยอะแค่ไหนคะโอเค
นะครับใช้นิ้วก็ได้ครับอ่า รอบๆข้างนอกอันนี้คุณผู้ชมสำสำคัญนะครับที่ผมอ่า เน้นให้โรยรอบๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงยีสต์ตรงกลางนะครับสาเหตุที่ พอแล้วครับชักจะเค็มละ
นั่นสิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปยีสต์เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับลงตรงกลางเลยครับอ่า
หนึ่งช้อนชาเท่านี้เยอะไปปะคะ
ใช่ครับอ่า ประมาณนี้ครับประมาณนี้รอบๆตรงกลางใช่
ตรงกลาง
อ่าอย่างนั้นผมอธิบายนิดนึงยีสต์เนี่ยนะครับ ที่ต่างว่าเขามีชีวิตถ้าเขาโดนเกลือโดยตรงเนี่ยมันจะตายถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าตายคืออะไรแป้งมันก็จะไม่ฟูนะครับเพราะแป้งพิซซ่าเนี่ยถ้าในในภาษาในวงการอาหารเราจะเรียกว่ามันเป็นยีสต์ dough ยีสต์ dough มีอะไรมั่งก็คือพวกขนมปังหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพิซซ่าเนี่ยโดยสเปคของเขาเนี่ยเขาจะฟูไม่มากระดับหนึ่งแต่ถ้าเจ้ายีสต์มันโดนเกลือแล้วมันตายเนี่ยมันก็จะเป็นแค่แป้งแข็งๆอืมไม่ไม่ใช่แป้งพิซซ่าอ่ะต่อไป
ต่อไป
เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าก่อน อ่ะ อ่ะแล้วผมก็ให้คุณนุ่นทำต่อ <laughs> วันนี้ผมสบายผมชอบมากเลยมีผู้ช่วยอ่ะคนไปเรื่อยๆนะครับปาดมาให้หมดเลยครับอย่าให้เหลือเสร็จแล้ว
ไปคะ
ให้คุณนุ่นทำแอ่งตรงกลางนิดนึง
ทำแอง
อ่าทำแอ่งใช่แล้วอย่างนั้นแอ่งตรงกลางเพราะว่าผมจะเทน้ำลงไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำอุ่นที่ผมตวงเอาไว้แล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ลงไปเลยอ่าทีนี้คลุกเคล้านิดนึงเอารอบๆอ่าใช่แล้วอย่างนั้น ครับผม อ่าทำไปอย่าหยุดครับ ผมสบายผมไม่เหนื่อย <laughs> ผมชอบโอเคแล้วก็น้ำมันมะกอกตามลงไปนิดนึงอ่ะคนไปเรื่อยๆครับ
ต้องทำแอ่งไหมคะ
ไม่ต้องครับเนี่ยแหละครับประมาณนี้น้ำมันมะกอกลงไปเพื่อให้แป้งมันมีความเนียนเหนียวนุ่มได้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ผมจะค่อยๆทยอยลงน้ำไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค
น้ำค่อยๆลงครับเพราะว่า สาเหตุที่เราค่อยๆลงก็คือน้ำเนี่ยปริมาณเราใช้ประมาณเท่านี้ก็คือที่ผมบอกไว้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเราจะทำให้เจ้าแป้งเนี่ยมันเหนียวเป็นก้อนโดได้เราก็ต้องใช้ความชื้นจากน้ำใช่
เริ่มเน็ต
ถ้าเราเททีเดียวหมดเนี่ย มันก็จะเป็นปื้นๆไง
อ๋อ
เออมันจะแล้วเราก็ต้องเพิ่มน้ำแล้วทีนี้มันก็อาจจะผิดสเปคไปถามว่าถ้าเกิดเอ่อเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเราเติมน้ำเพิ่มได้ไหมก็ได้ครับแต่พยายามแบบเอออย่าเยอะเป็นไงเมื่อยไหมครับคุณนุ่น
อืมเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับอะไรยังไม่เท่าไหร่เลย <laughs> โอเคครับนี่ผมจะเริ่มลงเยอะนิดนึงให้มันเริ่มเปียกอ่ะทีนี้ปาดขูดมาให้หมดเลยครับ โอเคครับตอนนี้แป้งของเราเริ่มเอ่อเขาเรียกว่าปั้นเป็นโดได้แล้วมันเกาะเป็นก้อนแล้วผมจะเอาลงมานวดบนโต๊ะจะสังเกตนะวันนี้เราไม่มีเขียงอ่าเดี๋ยวผมเตรียมพื้นที่ให้คุณนุ่นก่อน
ค่ะ
ร่อนนะอันนี้เป็นเทคนิคไม่ต้องบางคนอาจจะโรยอย่างนี้นะผมชอบร่อนอย่างนี้มันจะได้พลิ้วๆเบาๆนิดนึงแล้วเราก็เอา เจ้าแป้งเราลงมาเลยทีนี้ผมจะโชว์วิธีการ นวดแบบเบสิกให้ดู อันนี้เนี่ยเราจะต้องปั้นให้มันเป็นก้อน แต่ก่อนที่จะให้มันเป็นก้อนเราต้องทำให้มันเนียน เราก็จะเขาเรียกว่านวดคลึงมันอ่าดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ปั้นมา อืม อยากลองไหมครับ
ดูเหมือนง่ายนะคะ
<laughs> ดูเหมือนง่ายใช่แต่เราต้องใช้แป้งนิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมผมผมต้องเตรียมแป้งเผื่อเอาไว้เลย
ดูเหมือนง่าย
เพราะว่าตัวส่วนผสมของเราเนี่ยครับมันมีความชื้นทั้งจากน้ำด้วย เพราะว่า ไอ้เจ้าน้ำอุ่นเนี่ยมันจะไปปลุกให้ยีสต์ของเราตื่นนะครับ อันนี้ผมมาคุยไปนวดไป เรา นวดคลึงอย่างเงี้ยเพื่อให้แป้งมันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันทีนี้ ตาคุณนุ่นละเดี๋ยวผมจะให้คุณนุ่นคลึงให้มันเป็นก้อน นะครับอ่ะ บอกเทคนิคให้ รวบมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนหมุนหมุนอ่ะนี่คุณผู้ชมลองฝึกดูที่บ้านไปพร้อมกับคุณนุ่นเลยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เอาแป้งมาทามือกันก็ได้นะอ่า
ค่ะ ลองเลยค่ะ ทำไงนะคะ
แล้วก็อาจจะโรยข้างบนได้นิดนึงหรือมากก็ได้แต่ว่าถ้ามากเนี่ย อ่ามันจะมีความเป็นแป้งสูงไปนิดนึงอืมอันนี้อันนี้ก็
อืมว่าไงคะผลักไปข้างหน้า
หมุนอย่างนี้เลย
นี่เหรอ
อ่าให้เป็นก้อน อ่ารู้สึกรู้สึกมันนิ่มไหมครับความรู้สึกของแป้งเป็นไงบ้างคุณนุ่น
นิ่มมากค่ะ
นิ่มมากอันนี้พอยีสต์นะครับ
ไม่เหรอคะ
เป็นไงครับอ่ะ
มันก็หนืดหนืด
อ่ะให้ให้คุณนุ่นโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนแต่ทีนี้เนี่ยมันจะดูมันจะยังไม่เนียนเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะทำแบบให้เนียนให้ดูตอนนี้เนี่ย ในเนื้อแป้งอ่ะมันเริ่มโอเคแล้วผมก็จะคลึงอย่างเงี้ย อ่ะปั้นให้มันกลมๆเห็นไหมครับแล้วผมก็จะ ดัน ข้างล่างปั้นจีบให้ข้างหน้าข้างบนมันตึงๆ แอบเอาที่ไม่ค่อยสวยลงมาข้างล่าง นะครับสังเกตว่าผิวข้างบนจะเริ่มตึงละ
อืม
เราก็เอาด้านที่ไม่ค่อยสวยลงข้างล่างแล้วเราก็กดคลึงต่อแบบที่คุณนุ่นทำเมื่อกี้นี่เราใช้วิธีหมุนอย่างนี้เทคนิคก็คือปาดก้นมันนะครับให้ให้ดึงตึงมาเป็นทางพอมันหมุนไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ด้านไม่สวยมันก็จะอยู่แค่จุดเดียว
อืม
เราให้พยายามให้มันเป็นจุดเล็กๆแล้วเราก็จีบมันหลบมันอ่าทีเนี้ยเราก็จะได้โดที่เป็นก้อนกลมกลึงสวยงาม นะครับ อ่าให้คุณนุ่นลองคลึงแบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งทีนี้มันก็จะเฟิร์ม
ไงนะคะกลม
อ่า
เดี๋ยวนะ
อย่างนั้นแหละครับทำทำมือห่อห่อให้เป็นแบบเหมือนเหมือนกะลาครับอ่าอย่างนั้นแหละใช่ใช่อ่าเป็นไงเห็นนะความรู้สึก
จะลอง โอเคง่ายขึ้นเยอะ
work อ่าง่ายขึ้นเยอะแล้วทีนี้พอตอนตอนจะจบปุ๊บอ่ะท่าเดิมเลยครับปาดด้านล่างอ่านั่นแหละนั่นแหละอ่าเห็นไหมสวยงามใครๆก็ทำได้คุณผู้ชม
ค่ะว่าไงคะ
ถ้าเกิดเริ่มเหนียวใช้แป้งเอามาตบมือตัวเองแล้วก็ลงที่โดอ่า อย่างเงี้ยครับ ทำกินเองไม่ต้องห่วงขี้มือครับยังไงก็ขี้มือเรา
ล้างมือแล้วค่ะ ทานได้
มันมันอร่อยตรงนี้แหละคุณนุ่นเอาละโอเคเนี่ยเราได้โดที่เราต้องการแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาพักเอามาพักในโบว์นะครับโรยแป้งนิดนึงก่อนข้างใต้ ทำไมต้องโรยแป้งเพราะว่าเดี๋ยวตอนยีสต์โตเนี่ยครับ มันจะเริ่มมีความเหนียวถ้าเราไม่มีแป้งให้แบบกันความชื้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแกะออกยาก
วางเลยใช่ไหมคะ
โอเควางไว้ตรงกลางเลยครับคุณผู้ชมดูไซส์ไว้นะครับไซส์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้มันขึ้นฟูประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงในอุณหภูมิห้องที่ค่อนข้างอบอ้าวมันชอบมากเลยความอบอ้าวน้ำอุ่นเนี่ยเจ้ายีสต์เนี่ย
ค่ะ
มันจะโตขึ้นกว่านี้อย่างน้อยหนึ่งเท่าตัว ขึ้นอยู่กับปริมาณชีสเอ้ยยีสต์เนี่ยผมชอบพูดสลับเรื่อยเลย โอเคนะครับดูภาพอันนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีมันจะไม่ใช่ไซส์นี้แล้วเดี๋ยวผมจะปิดฟิล์มไว้นะครับคุณผู้ชมกลับมาดูกันว่าหลังจากสองชั่วโมงแล้วเป็นยังไง โอเคครับคุณผู้ชมคุณนุ่นด้วยตอนนี้สองชั่วโมงผ่านไปเรามาดูกันว่าโดของเราเป็นยังไงมั่งเนาะโอเคครับโดของเราเป็นยังไงมั่งครับคุณนุ่น
ค่ะ โหใหญ่มากเลยค่ะ
มันโตขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว
เราจะแบ่งเจ้าโดอันเนี้ยสูตรเนี้ยที่ผมทำเนี่ยแบ่งออกมาได้เป็นสองก้อนก้อนหนึ่งมันจะตกประมาณร้อยกว่ากรัม โอเค นี่คือที่สำเร็จเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ อันนี้ผมนวดแบบเดิมอ่ะผมให้คุณนุ่นทำดีกว่าเพราะคุณนุ่นถ้าจะชอบใช่ครับทำมือห่อๆเหมือนกะลานี่ผม
กำไว้กลมๆแต่มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
โรย มันลงมือคุณนุ่นหมดเลย
เชฟแกล้ง
โอเคไม่เป็นไรเห็นไหมครับรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันก็จะนุ่มนุ่มขึ้นด้วยเหนียวขึ้นด้วยนะครับเวลาเราเอาไปอบแล้วเนี่ยมันก็จะได้รสสัมผัสที่มีความกรอบความแบบนุ่มอยู่ข้างในลึกๆนิดนึงนะครับ
แล้วไงคะ
อ่ะแล้วก็ปาดก้นมันเหมือนเดิม ใช่แล้ว
มันไม่สวยเหมือนเชฟทำเนี่ย
ไม่เป็นไรครับแรกๆผมทำก็ดูไม่ค่อยได้หรอกครับ
เราก็เก็บก้น
ใช่อ่าอ่านี่ไงเริ่มได้แล้วอ่า ดึงมันลงมาให้พยายามให้ข้างบนมันตึง นึกซะว่าให้มันมีด้านหนึ่งสวยที่เราจะโชว์ได้อ่า
เหมือนจะไม่มีเลยตอนนี้
โอเคพอดึงปาดลงมาข้างล่างปุ๊บเราก็ทิ้งแป้งปุ๊บลงมาเลยอ่านี่เป็นเทคนิคอ่าเห็นไหมข้างบนมันเริ่มเนียนแล้วเราก็ทำอย่างเดิมอีกปาดอีกอ่าทีนี้มันก็จะเนียน
อ่า โอเคค่ะ
แต่ข้างล่างดูไม่ได้เลยนะ
อืมเริ่มรอดเริ่มรอด
ไม่ใช่ล้อเล่นอ่ะโอเคครับตอนนี้อ่าสวยนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยคุณนุ่นอ่าโอเคพอได้แล้วปุ๊บเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองส่วน
โอเคไหมคะ อัพจ้า ค่ะ
นะครับเอาง่ายๆเลย แบ่งครึ่งไปเลยโอเคครับคุณผู้ชมใช้พายของเราใช้ด้านด้านตัดมันนะครับกดลงไปแล้วเฉือนเลยอ่าอันนี้มันจะคล้ายๆที่หั่นปาท่องโก๋อ่ะคุณนุ่น มาช่วย
ไงคะ
แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่ากันเลย
ใช่
โอเคงั้นปาดออกมาหน่อย นะครับ รวมไปเท่ากันไหม
ใช้ได้อยู่
อ่าใกล้เคียงอยู่โอเคอ่ะเรามาช่วยกัน โอเคผมได้แล้วคุณนุ่น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเชฟอย่าเพิ่งค่ะสักครู่
อ่าก็ต้องปาดอย่างนั้นแล้วก็ได้อ่าแล้วก็คลึงแบบเมื่อกี้ครับ
อ่า
นั่นแหละ
ของนุ่นก็กลมสวยเหมือนกันนะ
อ่าโอเค อ่าสวยของผมด้วยข้างบนเนียนกว่าของผมยังมีแบบตุ่นๆนิดนึง่โอเคคุณผู้ชม
นี
เทปนี้เป็นส่วนของโดโดเราเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับกลมๆเด้งๆสีก็จะขาวๆหน่อยถ้าอยู่ตรงนี้แล้วได้กลิ่นเนี่ยจะจะรู้สึกว่ามันจะกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะเพราะอันนั้นคือเพราะยีสต์นะครับผมโอเคครับ
ใช่
โดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วโดพิซซ่าสไตล์อิตาเลียน